สวัสดีครับวันนี้นะครับมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับมดหยิบมาเป็นเจ้าตัวรถ TOYOTA ALPHARD นะครับสำหรับคันนี้เป็นตัวรุ่นท็อปสุดตารางอีกแล้วนะครับมาพร้อมกับเป็นตัวรุ่น SC Package นะครับผมเป็นรถปี สองพันสิบแปด จดใช้งานรถปี สองพันสิบเก้า นะครับผมสำหรับราคาคันนี้นะฮะค่อนข้างที่จะจับต้องได้เลยนะครับแล้วก็ดึงดูดใจมากๆด้วยนะครับเดี๋ยวมดจะพาไปชมภายในภายนอกแล้วก็จะบอกราคาตัวรถระหว่างคลิปกันเลยนะครับคันนี้นะครับหล่อเหลาเอาการเลยนะฮะเป็นสีขาวมุกนะครับผมแล้วก็มีเป็นตัวชุดตกแต่งสเกิร์ตรอบคันอย่างอ่าตัวยี่ห้อโมโดลิซ่ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับนี่ครับเป็นชุดแต่งตกแต่งของโมโดลิซ่ารอบคันเลยนะครับแล้วก็โคมไฟโปรเจคเตอร์มาให้ทั้งหมดสามดวงด้วยกันนะครับสำหรับ TOYOTA ALPHARD แล้วก็ไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light นะครับมีมาให้เรียบร้อยแล้วเซ็นเซอร์ด้านหน้าสองจุดนะครับแล้วก็ ตัวไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ขออภัยครับเป็น แอล อี ดี คู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานนะครับแล้วก็ตัวล้อแม็กอลอยนะครับขอบสิบแปดนะครับออกศูนย์ออกโรงงานนะครับรัดมาพร้อมกับเป็นตัวยางดอกแน่นๆพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับตัวกระจกนะครับผมกระจกข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับด้านบนแล้วก็ด้านล่างตัดสีดำนะครับแล้วก็มีเป็นตัวไฟเลี้ยวปลายกระจกให้เรียบร้อยแล้วนะครับมือจับประตูที่จับปิดเปิดเป็นแบบโครเมียมนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็สำหรับด้านหลังนะครับมีเป็นตัวระบบ Smart Keyless มาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะคันนี้นะครับผมรถสภาพพร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวอาจจะไปเก็บงานก่อนส่งมอบให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม รถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมแล้วก็มีเป็นตัวไฟบันไดสีฟ้านะครับผม Alphard อ่าเป็นตัวสัญลักษณ์โลโก้ Alphard แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับหล่อๆกันไปเลยแล้วก็ตัวซีลพลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับสำหรับเจ้าของเก่าใช้งานนะครับ อ่ะสำหรับตัวเบาะนะครับผมคู่หน้าเขานะครับผมจะปรับไฟฟ้านะครับผมแล้วก็มีเป็นตัวหัวเบาะมิกกี้เมาส์ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะไฟ ambient light นะครับมีมาให้เรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัวไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวซันรูฟด้านหลังนะครับเดี๋ยวเปิดให้ชมนะครับตัวนี้ นี่นะครับซันรูฟด้านหลังนะครับก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้เช่นกันนะครับตัวจอกลางนะครับก็ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับฟังก์ชันครบๆแน่นๆนะครับผมแล้วก็เบาะนะครับผมสำหรับตัวฝั่งคนขับนะครับเขาจะปรับได้ถึงหกทิศทางหกระดับแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นตัวอ่า Memory Seat มาให้เรียบร้อยแล้วสามารถปรับเบาะได้ถึงสามเมมด้วยกันนะครับกระจกออโต้ไฟฟ้าสี่บานนะครับผมแล้วก็ระบบ central lock ไฟฟ้านะครับตัวปุ่ม Push Start Engine Start นะครับผมระบบออโต้ไฟ by Beam นะครับแล้วก็ระบบประตูไฟฟ้านะครับตัวนี้พวงมาลัยร้อนนะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับเขาจะมาพร้อมกับเป็นตัวพวงมาลัยแบบ multifunction แบบนี้เลยนะครับ มีเป็นตัว keep lane เซนเซอร์เตือนออกนอกเลนนะครับเซนเซอร์มีมาให้เรียบร้อยแล้วก็เซนเซอร์เตือนก่อนการชนนะครับแล้วก็ตัวระบบ Cruise Control ล็อกความเร็วคงที่นั่นเองนะครับไฟหน้านะครับเปิดปิดออโต้แบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นอ่ะขออภัยครับตัวเลขไมล์ครับขับใช้งานไปนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับหน้าจอเปลี่ยนเป็นของ Pioneer ให้เรียบร้อยนะครับผมแบบอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ตัวระบบแอร์เป็นระบบดิจิตอลมาพร้อมกับเป็นตัวที่กรองแอร์แบบ nanoe นะครับผมระบบเกียร์ออโต้คอนโซลตรงกลางเป็นลายไม้สีดำแบบนี้นะครับผมคาดลายไม้สีดำนะครับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับสามารถผลักขวามาเป็น sequential เล่นเล่นขึ้นลงเกียร์ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับตัวช่วยในการกันลื่นไถลนะครับแล้วก็จะเป็นตัวปุ่ม Eco Mode นั่นเองนะครับแอร์เบาะนะครับผมซ้ายขวานะครับเบาะร้อนเบาะอุ่นเบาะเย็นนะครับตัวนี้สามารถปรับได้เลยจุดวางแก้วน้ำตรงกลางนะครับผม แล้วก็ตัวนี้มีเป็นตัวปรับที่ปรับ เบาะไฟฟ้าด้านข้างนะครับสำหรับฝั่งผู้โดยสารนะครับด้านซ้ายนะครับผมด้านหน้านะครับตัวสติกเกอร์ติดอยู่ครบอยู่พร้อมเลยนะครับผมสำหรับคันนี้ท่านใดที่กำลังมองหาหรือว่าตามหาอยู่เป็นตัว เอ็ม พี วี นะครับผมสไตล์หรูหราแบบนี้สไตล์ระดับผู้บริหารแบบนี้นะครับผมราคานะครับผมคันนี้ตั้งขายอยู่ที่เป็นแค่นะฮะสองล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับย้ำว่าสองล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับผมรีบเลยนะครับราคานี้นะฮะรีบจับรีบจองเป็นเจ้าของก่อนใครหรือว่ารีบนัดวันมาดูนัดวันมาชมกับ Most Best Car โดยตรงกันก่อนกันได้เลยนะครับผมนี่นะฮะฝาท้ายไฟฟ้าใช้งานเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสแบบนี้นะฮะตัวรถเดิมๆโครงสร้างรถเดิมๆ body รถเดิมๆตัว L ตัว R อยู่ครบนะฮะแล้วก็เบาะแถวที่สองนะครับผมสามารถพับเก็บพับขึ้นได้นะครับผมอ่าหรือว่าท่านอ่าท่านสามารถพับลงมาแบบนี้ได้หรือว่าพับขึ้นไปได้เลยนะครับผมเพื่อบรรจุของสัมภาระเพิ่มเติมนะฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้นะครับใช้งานเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวเป็นระบบ sequential เรียบร้อยสามารถไล่ระดับให้เรียบร้อยออกศูนย์ออกโรงงานเลยนะครับผม สภาพตัวรถนะครับค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะครับผมอันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับเดี๋ยวจะเก็บงานปรับสภาพให้อีกหนึ่งครั้งนะครับผมแต่เบื้องต้นนะครับผมเบื้องต้นสภาพโดยรวมที่รับมาจากมือเจ้าของนะครับผมคือไม่ช้ำเลยรถใช้งานไปน้อยมากๆนะครับท่านใดสนใจนะครับผมติดต่อนัดวันมาดูนัดวันมาชมรถโดยตรงกับ Most Best Car ได้เลยนะครับโทรเบอร์โดยตรงได้เลยครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปดครับ สี่ เก้า ศูนย์ครับ สอง เจ็ด สาม เก้านะครับผมหรือช่องทางติดต่ออื่นเพิ่มเติมนะครับช่องทางการติดตามนะครับใครถูกใจคลิปคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เอาไว้ให้มดด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจต่อๆไปให้มดในการทำคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้มดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ